วันนี้ผมจะมาพูดถึงคนคนนี้นะครับผม เป็นคนที่น่าสนใจ เขามีนิสัยไม่ต่างอะไรกับชิน 19 แต่เขาไม่ใช่ชิน 19 เขาเป็นเพื่อนของชิน 19 นั่นเอง แต่ชิน 19 ไม่เคยพิมพ์มาด่าอะไรแบบนี้ ซึ่งเขาไม่รู้จักผมและผมไม่รู้จักเขา แต่เขามาด่าผม มันช่างแปลกอะไรอย่างนี้ ในการที่เขาจะด่าใครที่ไม่รู้จัก เรายังไม่ทันรู้จักกันเลย มาด่าผมซะแล้ว ดูจากการพิมพ์แล้วก็คำที่เขาใช้แล้ว มันน่าจะเป็นคำถ่อยแน่เลยใช่ไหม ผมก็คิดว่ามันก็เหมาะกับคนถ่อยๆ อย่างเขาแล้วนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะขำเหมือนผม เฮ้ย คำด่าของเขาเนี่ยมันช่างเป็นอะไรที่แบบถ่อยมาก ผมก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่เขาติดตามผลงานของผมนะครับ ที่เขารู้จักว่าผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับชิน 19 ผมก็แบบดีใจยินดีที่เขาติดตามผลงานของผม ดูเหมือนว่าเขาไม่พอใจคลิปจัดอันดับ และเขาก็มาบอกว่าผมเป็นติ่งของชิน 19 และเขาก็บอกว่าผมจัดอันดับมั่ว โอ้ มันช่างน่าขำมาก ผมจะมาอธิบายให้ไอ้โง่นี่ฟัง จัดอันดับที่ผมทำนั้น ผมทำเพราะความชอบ ผมทำเพราะว่ามีใครที่ด่าเป็น ซึ่งมันคงจะอิจฉาที่ในรายชื่อจัดอันดับนั้นไม่มีมันเว้ย มีการมาบอกว่าผมจะเกาะคุณดัง คุณ Santa จะเกาะคุณดัง เอ้ย กูไม่รู้จักมึง มึงจะมาเกาะกูทำไม อย่าเกาะผมดังเลยครับ ผมมันไม่ดังแล้วครับ ช่องผมมันไม่ดังครับ อ๋อ แล้วก็ที่บอกว่าผมเกาะชิน 19 ดังนะครับ อันนั้นมันก็แล้วแต่คุณคิดนะครับ คือผมไม่ได้ทำคลิปชิน 19 แค่คลิปเดียวแล้วผมก็จะแบบมีคนติดตามเยอะนะ คือกูมีคนติดตามเยอะตั้งแต่ก่อนที่กูทำคลิปไอ้ชินอีกนะครับ แต่จะทำยังไงได้ครับ ก็คนมันคิดไปแล้วครับ ก็สมองมันแบบถ่อยๆ อะครับ ก็แบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ่อยได้อีกไหมอะ ผมก็เปิดพื้นที่ให้ตอบกลับนะครับผม แต่ก็อย่าไปคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าคุณถ่อยนะครับ ไม่ได้นะครับ คือกลุ่มนี้ห้ามด่ากันนะครับ เดี๋ยวจะโดนแอดมินบล็อกเนาะ เฮ้ย หรือว่าเป็นเส้นน่ะ แอดมินช่วยอะไรได้มั่งครับเนี่ย อันนี้ก็ผมไม่ได้มาด่าหรือไม่ได้มาว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับผม ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์การโดนด่าของผมให้ฟังนะครับ โดนด่าที่ไม่มีเหตุผลนะครับ แล้วโดนเหยียดว่าจนด้วย ไอ้ห่าเอ้ย ผมโดนเหยียดว่าจนนะครับ ผมโดนด่าว่าแบบไอ้คอดำอะครับ ดูครับ ไอ้อ้วน ไอ้คอดำ <laughs> ผมนี่อยากจะขำอะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปคิดคำถ่อยๆ แบบนี้ไว้ได้ยังไงอะครับ เปิดพื้นที่ให้ตอบกลับนะครับผม ถ้าจะตอบกลับก็ตอบกลับมาได้นะครับ แบบเพลงดิสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากจะดู skill ของคนนี้หน่อยนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ หรือว่าเขาจะแบบด่าเป็นอย่างเดียว เอาแล้วก็ตอบกลับดีๆ นะครับ ระวังจะเข้าตัวเองนะ
เกาะเพื่อนกูดังไอ้เหี้ย